ครับสวัสดีครับ ก็สำหรับท่านที่ยัง ไม่เคยเห็น ว่าโกโก้เป็นยังไงนะครับ พี่ชาติก็เลยถือโอกาส ทำคลิป ให้คนที่ยังไม่รู้จักโกโก้ว่า ผลมันเป็นแบบนี้นะครับ ผลของโกโก้นะครับ ลักษณะแบบนี้ข้างในมันจะเป็นคล้ายๆน้อยหน่านะครับ จะมีเมล็ด ถ้าเราแกะออกมาแล้วเราเอาไป มันจะมีเมือกอยู่เอาไปตากแล้วก็ เทาะเปลือกอีกทีหนึ่ง เปลือกของเมล็ดกระเทาะออกมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับกาแฟนะครับ คล้ายๆกับกาแฟ แล้วก็มีกลิ่น กลิ่นนี่จะเป็น ก็คล้ายๆกับไมโลนะครับช็อกโกแลตนะครับ ใบนี้ก็คือใบของโกโก้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ดอกไม่ใช่นะครับ ใบของโกโก้ครับ เดี๋ยวต้นโกโก้เรามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราจะมาดูว่าผลของโกโก้นี่ เขาผ่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับพี่ชาติจะผ่าให้ดูนะครับ ครับ ผ่าดูข้างในนะครับ นี่ครับ ก็เป็นความรู้สำหรับ คนที่ยังไม่รู้จักโกโก้ว่ามันเป็นยังไงโกโก้คืออะไร โกโก้ไว้ทำประโยชน์อะไรนะครับ นี่ฮะจะมีเปลือก ข้างในก็จะมีเมล็ดเยอะมาก คล้ายๆน้อยหน่าถามว่ากินได้ไหม เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะกินได้ครับ แต่เมล็ดมันจะเยอะนะฮะ กินได้ไหมฮะกินได้ครับ เม็ดโกโก้ข้างในครับ คล้ายๆกับเม็ดองุ่นนะครับ คล้ายๆกับเม็ด น้อยหน่า รสชาติหวาน รสชาติมันหวานนะฮะ หวานแต่ว่า เมล็ดมันโตครับ เมล็ดข้างในมันโต เพราะฉะนั้นเราถึง กระเทาะมันมาแล้วมันก็เลยเอาไปตากนะครับ ให้เอาเมล็ดนี้ไปตาก นะเอาแช่น้ำก่อนก็ได้ครับ แช่น้ำก่อนแล้วเอาไปตาก พอตากเรียบร้อยสัก 4-5 แดด เราก็แกะเปลือก มันก็จะเป็นข้างในแบบนี้นะครับ พอเป็น แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไป บดให้เป็นผงแล้วก็เอามาชงเป็นเครื่องดื่มลักษณะคล้ายๆไมโลหรือว่าโอวัลติน นะครับ ก็ชงกินได้ครับโดยใช้ผ้าขาวบางกรอง หรือใช้ตัวกรองนิดหนึ่งแล้วก็ชงจะเติมน้ำตาลหรือ อะไรก็แล้วแต่เป็นนมเป็นอะไรผสมเข้าไปได้กลิ่นก็จะออกคล้ายๆโกโก้นะครับ คล้ายๆกับไมโลนั่นแหละ หรือคนที่อยากจะลองเพาะดูถ้ามี ได้เมล็ดโกโก้มาแบบนี้นะครับท่านก็เอา เมล็ดนี้ไปเพาะได้เลยนะครับ เอาไปเพาะในถุงชำแล้วก็ประมาณสัก 3-4 เดือนก็จะยาวประมาณสักฟุตหนึ่งท่านก็เอาไปลงปลูกได้นะครับ หรือจะเอาปลูก ลงไปใน ดินเลยก็ได้ครับแต่ว่า เปอร์เซ็นต์รอดอาจจะมีน้อยกว่าเอาใส่ในถุงนะฮะ รสชาติมัน อร่อยเหมือนกันนะครับอร่อยเหมือนกัน นะครับอร่อย คล้ายกับ ผมคล้ายกับอะไรสักอย่าง เหมือนผลไม้ไทยบางอย่างนะจำไม่ได้นะคล้ายๆกับ น้อยหน่าแต่ว่าน้อยหน่าก็ใช่นะคล้ายๆกับน้อยหน่านะ แต่ว่ามัน เมล็ดมันเยอะ นะครับไม่ได้เน้นกินแบบนั้นนะแต่จะเน้น ประโยชน์จากข้างในนะครับนี่คือ โกโก้นะครับ ก็ฝากเป็นคลิปสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักโกโก้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าต้นของโกโก้นั้นเป็นยังไงนะครับ ครับก็ที่บ้านนี้ก็จะปลูก ต้นไม้ไว้หลายอย่างนะครับ เป็นสวน เดินเล่นหลังบ้านเป็นร่มเป็นเงา มีทุกอย่าง ของกินได้ทั้งนั้นเลยนะครับ รวมทั้งโกโก้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นโกโก้นะครับ อันนี้ อาจจะโดนความแห้งแล้งหน่อยก็ เป็นรุ่นเดียวกันกับต้นนี้นะครับ รุ่นเดียวกันกับต้นนี้นะครับ ปลูกใต้ต้นลำไย นี่ก็เป็นโกโก้เหมือนกันนะครับ ลักษณะต้นมัน อันนี้ก็ประมาณ 3-4 ปีนะครับ นี่ก็คือพอถึง ฤดูดอกใบไม้ผลิ หลังจากหน้าแล้งฝนตกมามันก็จะเริ่ม เนี่ยแตกยอด แตกยอด แต่โกโก้ก็ชอบน้ำเหมือนกันนะครับอันนี้คือลำต้นมันนะครับ อันนี้กำลังจะมีดอกนะครับต้นนี้เพิ่งออกดอกครั้งแรก นี่คือดอกของเขานะครับ ยังไม่บาน มันจะออกดอกตามลำต้นนะครับผลมันก็จะออกตามนี้นะครับเพราะฉะนั้น ลูกใหญ่ๆก็จะออกแถวนี้นะครับ มันไม่ได้ออก ปลายช่อเหมือน พวกลำไยหรือพวกอะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้มาดูต้นนี้นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ใหญ่กว่า ขึ้นไปบนโน่นเลย นี่ก็คือแตกยอด คือไม่ได้รดน้ำมันอะไรนะฮะรดน้ำ พร้อมกันไปหมดเลยทั้งลำไยทั้งต้นไม้ทุกอย่างที่อยู่ใต้ต้นลำไยนะครับ ก็ปลูกรวมกัน เพราะว่าลำไยนี่คือต้นลำไยนะ โกโก้ก็ปลูกติดกัน ตอนนี้ มันต้นนี้ก็เพาะเมล็ดมานะครับ เพาะเมล็ดมาได้ 3-4 ปีแล้วก็ ในถุงชำแล้วก็เอามาปลูก ก็ออกดอกนะครับอันนี้ออกดอกครั้งแรก เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ ออกดอกแล้วก็ผลโตนะครับพอๆกับหลังคาบ้านเลย อันนี้ออกลูกเก็บไปหลายครั้งแล้วนะครับ นี่ก็ออกดอกครับ นี่ฮะดอกเต็มเลยครับ ลักษณะดอก หลายต้นเหมือนกันนะครับประมาณ50ต้นปลูกในบ้านนะครับ ปลูกรวมๆกันนะครับ ก็นี่ฮะ นี่ครับ ครับก็วันนี้พามา รู้จักโกโก้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ รู้จักว่าโกโก้มันเป็นยังไงนะครับ ก็จะได้รู้ว่าอ๋อนี่เองว่าโกโก้นี่ที่เมืองนอกเขาจะเอาไปทำเป็นช็อกโกแลต นะครับทำเป็นช็อกโกแลต หรือทำเป็นเครื่องสำอางก็ได้นะครับ หรือใครจะเอาไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นเอาไว้ เป็นชงเป็นชา หรือ เอาเป็น เหมือนพี่ชาติก็ได้นะครับเอามาทำเป็นไม่รู้จะทำอะไรก็ เอามาทาแข้ง ทาส้นเท้ามั่ง หลังจากที่เราชงกินแล้วนะครับ คือตัวที่เราบดแล้วเอามาชง ที่มันเหลือเป็นกากมันเราก็สามารถเอามาทาตามผิวแขนผิว ตามหน้าแข้งตามส้นเท้ากันส้นเท้าแตกได้นะครับ นี่เป็นเมล็ดที่ยัง ไม่ได้ตากแดด อันนี้ตากแดดแล้วพร้อมที่จะบดได้นะครับ นี่เป็น เมล็ดข้างใน อันนี้เป็นใบ อันนี้เป็นเปลือก ครับ ขอบคุณครับที่มาแวะชมกันนะครับเป็น คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย